อันนี้ก็ให้เขาอยู่ในกงตลอดเลยเนะออ,อยูที่บ้านเลเน้เที่ยวทะเลสนกไมที่ยวทะเลสนกไนมเย็นนีเนี่ยจะเป็นพันพันเล็กมั้งคะถ้าพันใหญ่จะโตบเบิ่มเลยเนาะ โอ๊ยโอยใจอสนุกไหมเนี่ยสนุกไหมอันนี้มันก็กินแค่ข้าวโพดไงเหรอข้าวยาอยา I'm <laughs> sorry.